บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี อ่ะวันนี้ก็ครับผม วันนี้ก็อยู่ใกล้กันหน้ากัน เอฟ ซี นะ อ่าทำหน้าที่ ตัดสายควายก่อนครับช่วงนี้เกี่ยวเกี่ยวหญ้าให้ควายก่อน เอาแต่ว่าก่อนที่จะเกี่ยวหญ้าก็มีเรื่องพูดคุยกันนะครับผมพูดคุยกับ เอฟ ซี ครับ คือ เรื่องคอมเมนต์ เอฟ ซี มีคอมเมนต์มานะครับผม ไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะซึมเศร้าหรือผมจะหัวเราะอะไรดีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับคลิป short นะคลิป short ที่ผมได้ลงเกี่ยวกับบ้าน แล้วมีเพลงประกอบใช่ไหมครับผมเพลงเพลงประกอบกับไอ้คลิปอะนะครับผม ผมก็ลง มีเพลงอยู่สองสองเพลงช่วงช่วงก่อนอ่ะก็มีสองเพลงที่ลงลงบ่อย เพลงอะไรเพลงของ มนต์แคนกับเพลงของ ต่ายต่ายอรไทย มี เอฟ ซี ประธานบอกว่าโอ้เพลงใหม่ไม่มีแล้ว โดย เอฟ ซี ด่าหลายท่านหลายหลายครั้งนะครับ วันสองวันผมก็ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนเพลงใหม่ครับ ไม่เอาแล้วสองสองเพลงอ่ะ ก็เหลือแค่ความคิดถึงนะเป็นนั่นอ่ะเป็นนั่นอ่ะ เอฟ ซี บนอ่ะแล้วก็ เพลงต่ายอรไทย ต่ายอรไทยไม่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 เท่าไหร่หรอก แต่เพลงของมนต์แคน เอฟ ซี น่าจะ เบื่อหรือว่า รับไม่ได้ไม่รู้ เบื่อมันบ่อยเกินหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะ หรือว่าฟังแล้วอยากจะร้องไห้อะไรไม่รู้ประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ผมก็เปลี่ยนแล้วแหละผมก็พยายามเปลี่ยนแล้วแหละนานๆลงครั้ง อ๋อผมหาเพลงเพลงใหม่ลงแล้วนะครับผม คือก็ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนนะครับว่า ช่องของพี่บ่าวนะครับคือสร้างมาเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ชมและมีความสุขนะครับผม ถ้าชมแล้วเครียดร้องไห้มันก็ พี่บ่าวก็ไม่สบายใจนะครับผมก็ ก็เข้าใจแหละบางท่านอาจจะ ไม่ชอบเนาะบางท่านอาจจะไม่ชอบบางท่านอาจจะชอบนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมก็พยายามให้มัน ให้ชอบหมดทุกคนนะ <laughs> แต่ก็ ผมก็พยายามช่วงหลังผมก็ยังไม่ค่อยลงนะเพลงก็เหลือแค่ความคิดถึงนะผมก็ไม่ค่อยลงแล้ว รู้สึกว่า เอฟ ซี ด่าสองสองสามท่านแล้ว <laughs> ผมไม่รู้อยู่หัวเราะเลยอะไรดีนะครับ เอฟ ซี นะเป็น บางครั้งผมหัวเราะอมอมยิ้มนะบางครั้งก็อมยิ้มนะ ผมบอกแล้วว่าต้องคลิปช่องผมคือผมทำเพื่อให้ เอฟ ซี ผมมีความสุขมีความสุขเลย ชมเลยต้องมีความสุขมีรอยยิ้มนะแต่ชมชมชมร้องไห้เนี่ยก็ผมก็ไม่ไม่ไม่สบายใจอีกคนทำคลิปนะครับผม แต่ชมแล้วมีคอมเมนต์มาบอกว่า เออพี่บ่าวทำคลิปแบบนี้ดีมากเลยชอบเลยเฮ้ยนะครับพี่บ่าวก็มีกำลังใจ ในการทำงานในการทำคลิปนะครับผม แต่บอกว่าโอ้เพลงอะไรก็ไม่รู้ลง เบื่อจังเลย ลงเพลงอะไรก็ไม่รู้บอกแบบนี้สิมีนะมีสองมีสองสามท่านอยู่ พี่ปิดเสียงพี่ไม่อยากฟังเสียงเพลงนี้พี่ดูดูภาพเอาก็มีอ้าวเข้าไป อ่าเดี๋ยวผมก็จะพยายามพยายามให้มันแบบ ฟังฟังแล้วก็ชมได้ทุกคนนะครับนะทุกท่านนั่นแหละนะครับ คือความตั้งใจจริงก็อยากให้ เอฟ ซี ผมมีความสุข มีรอยยิ้มนะครับผม มีสาระบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนมัน ที่ไหนที่เห็นแล้วมัน ก็พูดคุยทักทายนะก็ติเตือนติติติชมกันได้นะครับผม ถ้าปรับปรุงได้ก็จะพยายามปรับปรุงให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับให้ให้ เอฟ ซี ผมทุกท่านได้ อ่าชมแล้วก็ได้รับความสุขอย่างเต็มที่นะครับผม เอฟ ซี นะ ตอนนี้ที่มัน ผ่านหรือผิดพลาดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม มา ก็ตอบเม้นต์ตอนนี้เม้นต์ พูดคุยเรื่องคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาในช่องนะครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่มาเม้นต์นะที่มาบอกมาแนะนำ มาแนะนำกันนะครับ พี่บ่าวก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจนะก็จะ วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ แก้แก้ไขไปเรื่อยให้มัน สวยงามให้ดูสวยงามสวยงามสำหรับทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ผมก็คือผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับผู้มีพระคุณนะครับผม ผมก็พยายามให้ได้ให้ชมให้ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่ามากินกินยาเขา นี่ หามึงยาหลายก่อน เบิ่งผมกินยาจังจังจังผมมีเพลง ก็เหลือแค่ความคิดถึงไหนสินะ ผมก็ว่าแล้วมันมามามาคำก็บ่อยเกินนะ <laughs> มันก็เจ๊ก็จะ เอฟ ซี แหละฟัง คลิปนี้มาก็เพลงเก่าแล้ว คลิปหน้ามาก็เพลงนี้แหละเอ้าอะไรกันนักหนาวะ บางครั้งผมก็เข้าใจหรอกนะครับผม พี่บ่าวพูดเร็วพูดเร็วพูดลิ้นพันหน่อยนะครับผม อ่า เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับก็ คือพี่บ่าวก็จะพยายามพูดใช้แหละบางครั้งก็คือมันยังไงอ่ะ มันเป็นตั้งแต่เกิดเนี่ยมันก็เป็นตั้งแต่เกิดแต่ดาวเลย ก็พยายามปรับปรุงอยู่ เอฟ ซี ก็แนะนำมาหลายครั้งอยู่แบบพูดให้รู้เรื่องหน่อยนะครับ พี่บ่าวก็ไม่ใช่ว่าไม่พยายามปรับปรุงปรับปรุงอยู่แต่มาลิ้นยังพันอยู่ ลิ้นสั้นหรือเปล่าไม่รู้ ลิ้นไก่สั้นเลยที แต่ว่าสั้นเพราะลิ้นไก่นะอย่างอื่นไม่ได้สั้นเลยทีนะอุ้ยปลา อืมนี่ไป น้องซีเรียสอยู่ ชมช่องพี่บ่าวน้องซีเรียส ยิ้มไปนะครับผมแต่ชมแล้วร้องไห้ก็ ปัดเลื่อนไปนะครับ ไม่มีในในนโยบายว่าชมแล้วซึมเศร้าร้องไห้ไม่มีนะ ชมให้มีความสุข ให้ดูแบบเป็นศิลปะนะครับผม บ้านเก่าบ้านบ้านโบราณที่ผมผมถ่ายให้ก็ไม่ต้องคิดมากครับ คืออะไรก็ เป็นตามสัจธรรมแหละเกิดแก่เจ็บตายธรรมดาแหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาไม่ต้องไปคิดมากมายนะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสมันซึมเศร้านะครับดูให้มันเป็นมีความสุขไปนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมก็จะซึมเศร้าตาม <laughs> นะครับผมประมาณนี้นะครับ หาหญ้ามาเกี่ยวครับก่อน นี่แหละ ให้ควายได้กินกันนะครับผมเออ นะ ถ้าคุยหลายให้มัก นี่ขากล้องเอาไม้ไผ่เอาให้สิ เราคิดมากมายอยู่ช่องพี่บาลเราคิดมากมาย ครับผมหัวเราะยิ้มไว้นะ เอฟ ซี นะ มันต้องเครียด เครียดแล้วมัน ไม่ดี แก่เร็วเอาเกี่ยวหายเลย ดูเอวนี่หว่า ไปครับ ไม่ต้องเครียดที่ไม่ต้องเครียดยิ้มไป บ้านบ้านโรงแรมที่บ้านร้างมาเริ่มมันต้องไปนะครับ ผมก็ทำให้แบบ มีเพลงก่อนมันมันมันได้ลมไง ไอ้ที่ท่านบอกจะร้องไห้โอ้ยร้องไห้ร้องไห้นะ ดูให้มันแบบศิลปะโอ้บ้านเก่ามี สวยงามมีไม้นะเออ ถุงมือมันผ่านหมดเนี่ยมัน ยาไม่ติดมือเลย เออไม่ผ่านถุงมือ มือมันลื่น จับยาไม่อยู่เลย แต่กลัวเลี้ยวเกี่ยวไปโดนมือ อืม ช่วงเช้าก็ทำงานบ้านก่อนนี่เคลียร์งานบ้านก่อน หายาอะไรให้ควายก่อน เดี๋ยวช่วงสายก็ค่อยว่ากันเรื่องงาน คลิปหมู่บ้านเราคลิป ท้องท้องที่ท้องถิ่นเราเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม ตามนี้ฮะตามที่เราคุยมานะไอ้นี่ก็ ดูให้มีความสุขนะครับไม่ต้องเครียด ชมแล้วให้มีรอยยิ้มมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ